สำหรับการเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นสัมภาษณ์งานสำหรับการจะเป็นผู้บริหารนะครับตุ้มมองว่ามันมีหลักทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน อันแรกเนี่ยเราต้องเรียนรู้เรื่องของตัวเองก่อนนะครับ อันที่สองเนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการสัมภาษณ์งานนะครับ เรื่องของการเตรียมตัวของตัวเองเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของ push แล้วก็ pull factor ก่อน อะไรที่มันเป็นแรงผลัก และอะไรที่มันเป็นแรงดึงให้เราอยู่กับองค์กรปัจจุบันเราจะพบว่าแรงผลักของเราอาจจะกลายเป็นเรื่องของ career path บางทีเรารู้สึกว่าความก้าวหน้าในงานปัจจุบันเราไม่มีละ มันอาจจะเป็นแรงผลักให้เราไปสู่องค์กรอื่นที่เขามี ความก้าวหน้าให้กับเรา หรือบางทีเรารู้สึกว่าแรงดึงอาจจะเป็นเรื่องของ location ที่มันอยู่ใกล้บ้านโหถ้าเราย้ายงานไปคงไกลน่าดูเลย บางทีเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละอาจจะเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นทั้งแรงแรงดันและแรงผลักเราก็ต้องเอามา weight ให้แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายหรือจุดประสงค์ในการย้ายงานของเรา มันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่ทาง Experis มักจะใช้ถาม candidate เสมอ ให้ candidate ตระหนักรู้ถึงความต้องการของตัวเองก็คือเทคนิคของ CLAMS มันก็คือ C L A M S นะครับ C คือ challenge คือความท้าทาย บางคนย้ายงานเพราะความท้าทายที่ปัจจุบันเบื่อละ เราไปหาความท้าทายที่ใหม่ๆ ตัว C ใช่ไหมครับ ตัว L เนี่ยเป็นเรื่องของ location บางทีเรารู้สึกว่าการบ้านใกล้บ้านไกลมันก็มีผลต่อการเดินทางมาทำงานนะครับผม ตัว A คือ advancement ความก้าวหน้าในงานแน่นอน ถ้าอยู่ที่เดิมมานานๆ ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีช่องให้เราไปละ บางทีเราก็ต้องย้ายไปที่อื่นเพื่อความก้าวหน้าที่เพิ่มขึ้น ส่วนตัว M นี่ตรงตัวครับ money แน่นอนหลายคนทำงานอยากได้เงินเดือนขึ้น เพราะฉะนั้นการย้ายไปที่ใหม่ก็จะเป็นการตอบโจทย์เรื่องของเงินแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้าย S คือ security ความมั่นคงในงาน หลายคนเริ่มมีครอบครัว เริ่มคิดว่าตัวเองอย่างเดียวไม่พอละ อาจจะต้องพิจารณาถึงลูกหรือคู่สมรสที่ตามมา เพราะฉะนั้นบริษัทอาจจะต้องมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับผม การเรียนรู้เรื่องงานเนี่ยบางทีที่เรามองออกไปหาโอกาสงานข้างนอกเนี่ยครับเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องของงานให้มากที่สุด อันแรกเลยแน่นอนลักษณะของงานที่เราจะไปทำหรือ job description นะครับว่ามันเหมือนหรือมันต่างจากเดิมอย่างไร มันเกินความสามารถของเราหรือเปล่า มันเกินความสามารถในระดับที่ท้าทาย หรือมันมากจนเกินไป หลายคนบอกว่าอยากขึ้นเป็นผู้บริหาร อยาก manage อยากจัดการอะไรหลายๆอย่าง แต่ลืมมองไปว่าสิ่งที่เราเคยทำมากับสิ่งที่เขาอยากจะให้เราทำมันต่างกันเหลือเกิน เพราะฉะนั้นการที่เรารู้เรื่องของลักษณะงานให้เยอะที่สุด มันก็จะตอบโจทย์เราว่าการที่เราจะย้ายไปเราจะมีความสุขความสำเร็จอะไรเงี้ยด้วยหรือเปล่า นะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ให้มากที่สุดเหมือนกัน แต่ละองค์กรนะครับ อันนี้ บางที่บอกว่าไทยจังเลย เราอยู่ได้หรือเปล่า บางที่ international มาก เป็นต่างชาติมาก พูดตรงตลอด รับได้หรือเปล่า บางที่เป็นลูกผสมกัน หรือเราชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ข้อมูลมา ซึ่งความเข้าใจในงานเนี่ยครับ เราก็อาจจะต้องไปสัมภาษณ์ก่อน ผมว่ามันมีทั้งหมดสองประเด็นนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมในการไปสัมภาษณ์ อันแรกเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่องของบริษัท แล้วก็ข้อมูลของบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์ บางทีเรื่องของการเตรียมพร้อมตัวเองเนี่ยนะครับ หลายท่านทำงานมาเยอะหลายที่ เอ่อ เคยมีเหตุการณ์เช่น มีการถามไปถึงที่ทำงานเก่าๆ มีการย้อนกลับไปถึงที่ทำงานแรก แล้วเราตอบไม่ได้ เราดูอึกอัก เราดูแบบไม่แน่ใจ ทางผู้สัมภาษณ์ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำมาจริงๆหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับ บางทีการที่เราเตรียมตัวไปให้พร้อมตั้งแต่แรก มันอาจจะดูละเอียดไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอผู้สัมภาษณ์แบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาถามละเอียด เราก็จะได้เตรียมตัวตอบอย่างชัดเจน หรือแม้กระทั่งว่าปัจจุบันนี้ลูกน้องกี่คน อย่างเงี้ยครับ บางท่านตอบคร่าวๆประมาณ ผู้สัมภาษณ์ก็จะเริ่มแบบแน่ใจหรือเปล่า มีจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ หรือปัจจุบันทำงาน report ใคร แล้วทีมข้างเคียงเป็นใครกันบ้าง อะไรเงี้ยครับ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้การสัมภาษณ์ของเราเนี่ย เอ่อ เป็นไปได้อย่างเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็การเตรียมพร้อมเรื่องที่สองก็คือเตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์ เช่น บริษัทเขาทำอะไร เขาจะมีกิจการใหม่หรือเปล่า หรือเขา rebranding และเปลี่ยนชื่อแบรนด์และเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นอะไร หรือเขาจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เมื่อไหร่ ปีหน้าเขาจะลงทุนในที่ไหน ซึ่งคำถามเหล่านี้ครับ ทางผู้บริหารก็อาจจะถาม เพื่อที่จะเช็คว่าเรามีความสนใจในตัวบริษัทเขามากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง การสร้าง value ให้กับตัวเองเวลาไปสัมภาษณ์นะครับ ผมเชื่อว่าการที่เรายกตัวอย่างเรื่องของความสำเร็จ ที่เราทำมาในอดีตเนี่ยจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้การสัมภาษณ์นั้นน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ เอิ่ม ของ Experis เราแนะนำเทคนิคที่ชื่อว่า ซี เอ อาร์ เทคนิคนะครับ ตัว C ย่อมาจาก Challenge หรือความท้าทายนะครับ เอิ่ม ตัว A ย่อมาจาก Action หรือสิ่งที่เราทำลงไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆ ส่วนตัว R เนี่ยย่อมาจาก Result หรือผลลัพธ์ที่ได้ตามมานะครับ ตัวอย่างเช่นสมมติตัว C ของเรา Challenge คือยอดขายตก เราจะทำยังไงเพื่อที่เราจะแก้ปัญหานี้ เราอาจจะบอกในขณะสัมภาษณ์ว่า อ๋อ ทีมผมครับ มีวันหนึ่งยอดขายตก แต่ผมมี action ดังนี้ ผมให้ Incentive เพิ่มขึ้นมานิดนึง ผมจัดกิจกรรมภายในทีม และผลลัพธ์ที่มันออกมา มันเกินกว่าความคาดหมาย หรือมันแก้ไขปัญหานั้นได้มากน้อยเพียงไร อย่างเงี้ยครับ การใช้ คา เทคนิคมันจะช่วยทำให้เราเรียบเรียงความคิดได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็สร้างภาพที่ดีให้กับผู้บริหาร ให้เขาเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง เพื่อประโยชน์สูงสุดในการสัมภาษณ์งานครับ การตอบคำถาม Soft Skill ครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของทักษะและความสามารถของเราที่ไม่ใช่เป็นความสามารถในงานละ มันเป็นความสามารถในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในองค์กรนั้นๆ แต่มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้งานมันสำเร็จเนี่ยครับ Soft Skill จริงๆ แล้วการตอบคำถาม Soft Skill ที่ดีที่สุดคือการยกตัวอย่าง แต่ว่าการยกตัวอย่างเนี่ยบางครั้งเราก็ลืมไปครับ เราไม่สามารถที่จะตอบได้ทันที เราคงจะต้องเตรียมตัวมาก่อน ส่วนมากคำถามเรื่องของ Soft Skill ครับ สมมติเขาจะวัดเรื่องของ leadership skill ความสามารถในการนำทีมของเรา เขาก็อาจจะให้เรายกตัวอย่าง เช่นว่า ลองยกตัวอย่างการทำงานหรือเหตุการณ์ในอดีต ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการ manage ทีม หรือการคุมทีมของเรา บางทีถ้าเราไม่เตรียมตัวไป หรือเราไม่ยกตัวอย่างเงี้ยครับ ผู้บริหารผู้สัมภาษณ์เขาก็จะเห็นภาพไม่ตรงกับเรา ก็จะนำไปสู่ความไม่สำเร็จในการสัมภาษณ์งาน เพราะฉะนั้น keyword ก็คือต้องเตรียมตัวอย่างไปก่อนนะครับผม หรือแม้กระทั่งว่าคุณมีวิธีในการ manage ทีมอย่างไร ถ้าเกิดลูกทีมมี conflict หรือมีความขัดแย้งกันแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดการที่เราเตรียมตัวอย่างไปก่อน ก็จะทำให้เราตอบคำถามแบบนี้ได้อย่างง่ายดายครับผม เทคนิคต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วครับ มันก็คือเป็นเพียงเทคนิค มันเป็นหลักการที่เรียกกันว่าถ้าปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้แล้ว โอกาสที่เราจะได้งานเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสสูงขึ้น หรือเราอาจจะสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์มากขึ้นนะครับ แต่ว่าหลักการนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัว เราไม่ได้เตรียมความพร้อมของตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเคล็ดลับเพื่อความสำเร็จในการสัมภาษณ์งานก็จะมี สอง ส่วนครับ ส่วนแรกคือหลักปฏิบัติที่ดีตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมของตัวเราให้มั่นใจให้มีข้อมูลที่แน่นที่สุด เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการสัมภาษณ์งานของเรา